สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬา football ครับคลิปนี้เนี่ย จริงๆต้องทำตั้งแต่เมื่อวานนะครับแต่ก็มีธุระนะครับมีประเด็นที่จะต้องคุยกัน ก็เลย ได้แค่ทำคลิปฟันธงใส่สกอร์ช่วง 2 ทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยผมก็ทำช่วงคืนแต่ว่าต้องมาอัปโหลดตอนเช้าเนื่องจาก วันนี้นะครับวันพฤหัสที่ 15เนี่ยนะครับผมก็ต้องไป ช่วยงานเด็กแมนซีหน่อยนะครับที่ บ้านแพ้ว ทีนี้คลิปนี้ก็เลยเอามาพูดกันวันนี้แล้วกันนะครับส่วนผลการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ในคืนวันพุธไม่รู้จะจบลงยังไงนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ประเด็นที่จะมาคุยกันในคลิปนี้ก็คือ ผลการแข่งขันของ liverpool นะครับที่เปิดแอนฟิลด์เอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม2-1ครับจากเจลมาติปโขกประตูชัยนาทีที่ 89 หลังจากที่ ครึ่งแรกนะครับเสมอกัน1-1 liverpool นำก่อนจากโมซาลาห์นาทีที่ 17นะครับแอสซิสต์ของดิโอโกโชตา ให้หลังอีก10นาทีโดนทีมเยือนตีเสมอ ไอ้ประตูตีเสมอนี่แหละครับ แม้ว่ามันจะเกิดขึ้นลูกเดียว แต่ถ้าเกิดมันไปเจอทีมที่มีศักยภาพ ที่ดีกว่าอาแจ็กซ์ อย่างวันที่เราแพ้นาโปลีอย่างนั้นหรือเจอแมนซี เจอสเปอร์เจออะไรที่เคี้ยวๆนะครับบาซ่าบาเยิร์นมาดริดอะไรพวกเนี้ย มันก็อาจจะพัง ซึ่งตอนนี้นะครับ JK พยายามที่จะให้โอกาสฮาวิเอลเลียตค่อนข้างเยอะ แล้วตำแหน่งที่ได้เล่นคือมิดฟิลด์ตัว box to box ในระบบ 4-3-3 นะครับ ทีนี้ พอผลงานของ liverpool ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ไม่ดี นะครับเราก็พยายามหาเหตุผลต่างๆนานากูรูต่างชาติไทยก็ดีต่างชาติก็ดีก็พยายามวิเคราะห์กันตามแนวคิดของใครของมันมันอาจจะ ไม่มีผิดมีถูก 100% ผมเองก็เหมือนกันนะครับในฐานะที่เชียร์ liverpool มา 30 กว่าปีก็ ขอพูดถึงประเด็นนี้หน่อยนะครับปกติผมไม่ค่อยจะออกมา เห็นต่างอะไรกับ JK นะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยรู้สึกว่า มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าไม่เปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่น ก็จะต้องมีการกำชับและติวเข้มกันอย่างหนัก อย่าให้พลาดแบบนี้บ่อยโดยเฉพาะเทรนต์อาร์โน โดนพุ่งเป้ามาแต่พอเราดูหลายๆอย่างประกอบกันเราก็รู้สึกว่าปีนี้เหมือน JK จงใจให้เทรนต์ได้อิสระในการเติมเกม คืออยากขึ้นไป อย่างเกมกับอาแจกเมื่อคืนวันก่อนเห็นไหมครับ โอ้โหอลิซอนเปิดมาฟานไดเปิดมาไอคนที่ขึ้นไปมันไม่ใช่ซาร่ามันเป็นเทรนต์อาร์โนอย่างเงี้ยแล้วอะไรวะ แล้วผมก็ฟูฟูเหมือนกันบางทีผมก็พากผิดนึกว่าซาร่าเอาไปดูอีกทีมันไม่ใช่เป็นเทรนต์อาร์โน แล้วพอขึ้นสุดขนาดนั้นเนี่ยนะครับถ้าไม่ฟิตจริงเนี่ย มันจะวิ่งกลับมาทัน มาซ้อนตำแหน่งตัวเองทันไหม แน่นอนแหละโอเคถ้า JK หรือทีมให้อิสระในการขึ้นเกมของเทรนต์ก็ขึ้นไป แต่มันต้องมีคนมาซ้อนไงครับ แล้วพอมันไม่มีคนมาซ้อนเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหา liverpool มักจะเสียประตูแบบง่ายๆเสียแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยแทงพรวดเดียวหายถึงเส้นหลังตบเข้ากลางจ่ายยิงจบ อลิซอนเซฟได้ก็รอด นะครับกองหลังมาติดฟันได้ โกเมสโกนาเต้มาซ้อนทันก็รอด ฝั่งซ้ายอาจจะยังรู้สึกว่าปัญหาการโจมตียังไม่ถูกพุ่งเป้ามากนัก อาจจะไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีลุยดีอาร์สหรือเปล่าเพราะดีอาร์สนี่คือโอ้โหมันพลังใบจริงๆวิ่งขึ้นวิ่งลงแต่ฝั่งขวาเนี่ย ซาร่าช่วยเกมรับหลายจังหวะนะครับเมื่อคืนนี้ก็มีช็อตที่ ตามลงไปเหมือนกันเกือบจะโดน ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นช่วงเกือบโดนนำหรือยังไงเนี่ยโดนนำ 2-1 หรือยังไงเนี่ยจังหวะนั้นนี่มีซาร่า มีเทรนต์ลงไปมีซาร่าลงไปสกรีนแล้วสุดท้ายเป็นฮาวิเอเลียตที่เคลียร์เพราะนั้นผมพาเพื่อนๆมาดูช็อตที่ liverpool โดนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมตีเสมอ 1-1 เมื่อคืนว่า เราควรจะต้องตำหนิใครใครพลาด แน่นอนถ้าไปถาม JK ต้องบอกว่ามึงต้องรับผิดชอบร่วมกันแต่สำหรับผมผมมองว่าครั้งนี้มันไม่ใช่รับผิดชอบร่วมกัน นะครับขอขอบคุณภาพนี้จาก beIN Sports ด้วยผมก็ไปแคปมานี่แหละก็ขออนุญาตเซ็นเซอร์นิดนึงเพื่อป้องกันลิขสิทธิ์ไป อ่ะทีนี้ก็มาทำดูผมทำเป็นภาพสไลด์ง่ายๆนะไม่ได้มีความรู้เรื่องแท็กติกอะไรแต่อยากจะให้เพื่อนๆเห็น เนี่ยลองดูภาพนี้ทุกคนลองดูภาพนี้แล้วจะเห็นว่า football เนี่ยมันอยู่ในแดนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม นะครับมันอยู่ในแดนของอาแจ็กซ์ อยู่ในแนวหน้าของ liverpool คือมีดิโคโชต้า มีลุยดิอาส และอีกหนึ่งคนเนี่ย น่าจะเป็นเตียโก้ นะครับ กำลังวิ่งเข้าหา แล้วทีเนี้ยเพื่อนๆลองดูในแดนของ liverpool นะครับ คนที่ยืนอยู่ชิดเส้นกลางด้านขวาบนด้านไกลสุดนั่นนะครับคือโมซาร่า ขยับมาใกล้ๆกับผู้ตัดสินเสื้อสีดำนั้นคือฮาวิเอเลียต นะครับ แล้วก็ ในแนว back four ของ liverpool ก็คือ ฟานไดมาติดเทรนต์อาโนทางขวาตัวใกล้กับจอภาพฝั่งนี้ก็คือ คอตาซิมิกัส ลูกฟุตบอลอยู่ที่วงกลมสีแดงนะครับเพื่อนๆลองดูตามไปนะครับว่าใครพลาด ประตูที่โดน อาแจ็กซ์ตีเสมอ พอเตียโก้ไล่ไม่จนนะครับ คนที่อยู่ปลายของลูกศรเนี่ยคือคนที่ครองบอลตอนแรกนะครับแล้วก็จ่ายบอล ออกไปที่ริมเส้นทางด้านซ้ายของฝั่งอาแจ็ก ซึ่งซาร่า ก็พยายามวิ่งตามไปประกบนะครับอันนี้ถือว่าซาร่าทำหน้าที่ของตนเองนะครับ แล้วเพื่อนๆดูนะครับในแนวระนาบเดียวกับซาร่าที่เฉียงมาทางหาผู้ตัดสินเนี่ย3คน ซาร่าฮาวิเอเลียตและฟาบินโย แล้วดูว่าเอเลียตดูภาพต่อไปว่า เอเลียตจะวิ่งยังไง ให้เพื่อนๆลองสังเกต ที่ทางการวิ่งของเอเลียตดูภาพนี้กันครับ วงกลมใหญ่เนี่ยผมให้ทุกคนโฟกัสที่วงกลมใหญ่สีแดงและก็วงกลมเล็กสีน้ำเงินเห็นไหมครับ บอลเนี่ยอาแจกจ่ายออกไปทางริมเส้นด้านซ้ายแล้วก็มีตัวผู้เล่นของอาแจกเนี่ยฉีกออกไปรับ ซาร่าพยายามที่จะตามไปประกบ นะครับ ตอนนี้คือลิเวอร์พูลยังมีถึง6คนเห็นไหม ถือว่าอยู่ในโซนที่มีลูก football เนี่ยลิเวอร์พูลมี6คน แต่อาแจกมีกี่คนครับ มี3คน อาแจกมี3คน เดี๋ยวพาไปดูภาพต่อไป ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันรู้สึกว่าง่ายเกินไปนะครับมันง่ายเกินไป ทุกคนดูภาพนี้ครับ พอบอลออกไปถึงริมเส้นด้านซ้ายเห็นไหมครับชิดเส้นเลยซาร่าเข้าไปประกบแล้วครับลูกศรสีน้ำเงินคือซาร่าครับตามไปประกบแล้ว แล้วเพื่อนๆดูนะครับลูกศรสีแดงคือฮาวิเอเลียต ดูเอเลียตนะครับมองไปที่บอลแต่เอเลียตไม่ได้มองคนเลยครับ เอเลียตด้วยเทรนต์อาร์โนด้วยนะครับทุกคนสายตานี่มองไปที่ลูก football เอเลียตคือลูกศรสีแดงนะครับอยู่ใกล้กับผู้ตัดสินนั่นคือฟาบินโย แล้วดูผู้เล่นของอาแจก ชิดเส้นด้านซ้ายที่อยู่กับลูก football เนี่ย1คนแล้วซาร่าประกบอยู่ นะครับ อีก2คนนะครับ คนหนึ่ง กำลังวิ่งขึ้นหน้าเพื่อที่จะไปรับบอล ซึ่งคนนี้วิ่งอ้อมหลังนะครับเรียกว่าวิ่งตัดหลังเทรนต์อาร์โนซึ่งเหมือนกับเทรนต์ไม่ได้ดู แล้วเมื่อเทรนต์ไม่ดูนะครับตามสัญชาตญาณในความรู้สึกผมมิดฟิลด์ตัว box to box นะครับที่ผมขึ้นหัวข้อเอาไว้ว่าหน้าที่ของ box to box คืออะไรผมไม่ได้ไปเรียนโค้ชอะไรนะแต่ผมพูดในตำแหน่งที่มันควรจะเป็น เนี่ย คือเอเลียต ควรจะมองหรือว่าควรจะเห็นไอ้คนที่มันวิ่งอ้อมหลังเทรนต์อาร์โนและเอเลียตเนี่ยซึ่งก็มีความเร็วนะครับเจ้าตัวนี้ควรจะตามไป อย่างน้อยควรจะตามไป แต่เอเลียตไม่ตามครับเอเลียตกับเทรนต์เนี่ยมองที่บอลซึ่งไอ้ลูก football เนี่ยซาร่าตรงนั้นไม่ต้องไปสนใจครับเพราะซาร่าเขาไปทำหน้าที่ของเขาแล้ว นะครับ ส่วนเอเลียตนี่ไม่รู้จะทำยังไง จะว่าวิ่งไปดัก ไม่ให้จ่ายขึ้นหน้ามันก็ห่าง ซึ่งสุดท้ายก็ลูกศรสีเขียวนะครับผู้เล่นของอาแจกก็จ่ายบอลขึ้นหน้ามา นี่ ให้ดูแนวตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูแนวตรงนี้ลูก ในวงกลมก็คือตัวที่วิ่งอ้อมหลัง เทรนต์อาร์โน และเพื่อนๆดูฮาวิเอเลียสสิครับ ผมพิมพ์ชื่อไว้เห็นไหมทุกคนไปอยู่ชิดริมเส้นขวาหมดเลยอ่ะซึ่งคือเฮ้ยบอล มึงถูกแทงขึ้นหน้ามาแล้วอ่ะแต่ไม่มีใครเลยที่แบบ จะกัดฟันวิ่งเข้ามาในกรอบเขตโทษเพื่อมาช่วย มาติดกับฟันได้แม้กระทั่งฟาบินโยเองก็เห็นไหมครับยังอยู่ด้านหลังของผู้ตัดสินด้วยซ้ำฟาบินโย เนี่ย แล้วดูคอตตาซิมิกาซึ่งอยู่ทางซ้ายดิครับแม้ว่าเขาจะอยู่ห่างจากตัวของผู้เล่นของอาแจ็กน่าจะเป็นดูซานทาดิชหรือยังไงเนี่ยนะครับ ที่อยู่ใกล้จอเนี่ยแต่ซิมิกาก็ยังพยายามที่จะวิ่งกลับลงไป แต่ดูฝั่งขวาของ liverpool นะครับซาร่าผมไม่ตำหนิเขาเพราะว่าเขาไปทำหน้าที่ของเขาแล้วแล้วบอลเนี่ยมันถูกจ่ายขึ้นหน้ามาและไอ้ตัวที่อยู่ในวงกลมสีแดงเนี่ยมันก็วิ่งตัดหลังเทรนต์อาร์โนมา ซึ่งเทรนต์ก็อยู่ตรงที่ผมพิมพ์ชื่อนะครับเทรนต์เขาอยู่ชิดเส้นขวาเอเลียสก็ขยับมา เห็นไหมครับ ฝั่งขวาของ liverpool 3คนเทรนต์อาร์โนฮาวิเอเลียส box to box แล้วซาร่ากองหน้าตัวริมเส้นด้านขวาอยู่ชิดริมเส้นด้านขวาหมดเลยครับ อ่ะ จากตอนแรก นะครับ เพื่อนๆคงจะจำได้จากตอนแรกตรงนี้ จากตอนแรกภาพนี้นะครับ liverpool มีผู้เล่น6คน อาแจ็กมีผู้เล่น3คน ที่จะอยู่ในโซนที่แบบจะเข้าไปบีบพื้นที่หรือไปแย่งบอลอะไรมาก็ตามนะเห็นไหมเห็นชัดไหมตรงนี้นี่คือ liverpool 6คนอาแจ็ก3คน เรียกว่า2-1ครับ แต่พอมาถึงภาพนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ พอมาถึงภาพนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนๆมันเกิดอะไรขึ้นครับ มันกลายเป็น3-2ใช่หรือไม่ครับ มันกลายเป็น3-2ใช่หรือไม่ครับ เอากลับมาภาพนี้ก่อนนี่ 3-3นะในวงกลมสีแดง ไอ้เทรนต์เนี่ยถ้าจะวิ่ง speed มาตามจริงๆมันก็ทันแต่ว่าคือบอลมันถูกจ่ายมาเร็วจริงๆเนี่ยถ้าดูภาพเคลื่อนไหวเนี่ยบอลมันจะพุ่งไปจนถึงเส้นหลังเลยแล้วในวงกลมเพื่อนๆลองนึกดูว่าเชลมาติปเนี่ยถ่างจากตัวเซนเตอร์นะครับถ่างออกไป หาไอ้คนที่ได้บอลของอาแจ็กซึ่งเทรนต์กับเอเลียสไม่ทัน มาติดตามพยายามที่จะเข้าไปบล็อกครับแต่ผู้เล่นของอาแจ็กก็ฉลาดครับ เพื่อนๆลองดูใน กรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินที่ผมตีกรอบเอาไว้นะครับมีสตีเฟนเบิร์กไวที่วิ่งตามมานะครับแล้วก็มี คูดุสใช่ไหมครับกองหน้าของอาแจกหมายเลข20เนี่ยก็นั่นแหละครับอยู่ใกล้ๆกับฟันได้เห็นไหม มันกลายเป็นว่าตอนนี้ ผู้เล่นที่พร้อมจะเข้าหาบอลแย่งบอลเนี่ยมันกลายเป็นถ้าเอาจริงๆนะถ้าเพื่อนๆไปดูภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะกลายเป็นอาแจก3 liverpool 2ก็คือแนวรุกของอาแจก3คนอ่ะแล้ว liverpool คือเหลือแค่มาติบกับฟันไดแล้วพอมาติบถางไปประกบปุ๊บมันกลายเป็นฟันไดโดนลุม 2-1 ครับ ฟันไดโดนลุม 2-1 ก็คือในกรอบสีน้ำเงิน แล้วผมให้ดูภาพนี้ คือ ฟาบินโยนะครับอันนี้ผมจะไม่ตำหนิเอเลียสอย่างเดียวฟาบินโย กับฮาวิเอเลียสเพื่อนๆดูตั้งแต่ภาพแรกจนถึงภาพนี้ จะสังเกตเห็นว่าฟาบินโยไม่ได้ขยับขึ้นหน้า ไม่ใช่ขึ้นหน้าไม่ได้ขยับมาช่วยกองหลังเลยคือตัวเขาจะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวกรรมการเห็นไหมภาพไหนๆก็จะอยู่แถวกรรมการอ่ะฟาบินโยอ่ะ แล้วดูฮาวิเอเลียสครับ อย่างน้อยช็อตแรกเขาพลาดนะครับเขาพลาดที่เขาไม่ตามไอ้คนที่วิ่งตัดหลังเทรนต์อาโนไปซึ่งอยู่กับลูกฟุตบอล เอเลียสเนี่ยมันก็ควรจะตามสตีเฟนเบิร์กไวมานะครับเพราะว่าสตีเฟนเบิร์กไวเนี่ยแม้ว่าเขาจะไม่ได้บอลนะครับเป็นคนที่ไม่ได้บอลแต่เขาดึงเขาปล่อยบอลให้มาถึงคูดุส ซึ่งคูดุสก็ รับบอลเสร็จก็หมุนเข้าเหลี่ยมซ้ายซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือฟานไดเหลือคนเดียวครับ ก็ หมุนตัวและยิงด้วยซ้ายเช็ดคานเข้าไปก็หมดสิทธิ์ที่อาริซอนจะเซฟได้ เพื่อนๆก็ลองนึกดูแล้วกันว่านี่คือ ความผิดพลาดในแนวรับอย่างแท้จริงนะครับซึ่งผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงโดยเฉพาะภาพนี้ยิ่งหดหู่ใจคือ ฝั่งขวาของ liverpool 3 คนไปเทอยู่ริมเส้นหมดเลยทั้งที่บอลเนี่ยมันถูกแทงขึ้นในพื้นที่เขตอันตรายแล้ว นะครับ ผมเอามาให้ดูเท่านี้แล้วกัน ให้เพื่อนๆก็ลองดูว่า ปัญหามันยังมีชัยชนะเราดีใจครับ อย่างน้อยที่สุดมันก็เห็นอะไรที่ ดีๆบ้างแหละเนาะอย่างช็อตที่ นูนเยสยิงพลาดอันนี้ผมไม่สนใจนะครับเสียงนกเสียงกาเสียงหมาเห่านะครับเห็นทีมอื่นมาแซะมาแซวบอกโอ้อย่าแมวบ้างอะไรบ้างนิวแคโรบ้าง คือใครจะแซวอะไรก็เป็นเรื่องของเขา แต่สิ่งที่เราเห็นในเรื่องของไม่ได้มองเรื่องค่าตัวแต่เรามองเรื่องของทัศนคติของเด็กดาวิดนูนเยส ลงมาเล่นในครึ่งหลังมีช็อตที่ซาร่าไหลให้ยิงเหน่งๆเจ้าตัวยิงเหมือนบอลมันอาจจะใกล้ตัวนะครับยิงยากแล้วก็บอลมันก็หลุดกรอบไป ช็อตนั้นเจ้าตัวผิดหวังแต่สิ่งที่เห็นคืออะไรครับซาร่าคนจ่ายให้วิ่งเข้ามาแตะบริเวณแขนมันเฮ้ยเอาใหม่ เฮ้ยเอาใหม่ แล้วหลังจากนั้นนูนเยสก็หันมาแล้วก็หันหน้าขึ้นไปอัฒจันทร์ แล้วก็ทำ อากัปกิริยาเหมือนประมาณว่ากระตุ้นแฟนบอลให้เชียร์หน่อยประมาณสักนาทีที่81 82ประมาณนี้ นะครับ แม้ว่ามันไม่ได้ คือ ผมตอนผมพากเนี่ยผมยังบอกเลยว่า เอ้ยถ้ามึงยิงตรงกรอบโดนเซฟชนคานหรือเกือบได้ประตู มึงก็น่าจะกล้าที่จะแบบเอ้ยไปกระตุ้นแฟนบอลแต่นี่มึงยิงออกอ่ะ ง่ายๆโล่งๆมึงยิงออก แต่นั่นแหละครับอย่างน้อยสุดมันก็เห็นทัศนคติด้านบวกว่าเด็กมันใจสู้ ไม่ใช่ป๊อต ไม่ใช่พวกแต่เก่งแต่คอมเมนต์ เก่งแต่ปากอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ก็ให้กำลังใจกันต่อไปจะย้อมแมวไม่ย้อมแมวในเมื่อ liverpool ลงทุนไปแล้วการลงทุนมันมีความเสี่ยง เนื่องไหมครับการลงทุนทุกอย่างในโลกนี้มันมีความเสี่ยง มันอาจจะย้อมแมวจริงๆก็ได้แต่ตอนนี้มันเพิ่งผ่านมากี่นัด นะครับโดนแบนไป3นัดก็ไม่มีส่วนร่วมกับเกมสูญเสียความมั่นใจอายุก็เพิ่งจะ22 23เอง ก็ไม่ต้องอะไรมัน นะครับ ราคา ถ้าจะเทียบกับเจดอนซานโชของแมนยูเนี่ยซานโช ก็น่าจะปีหนึ่งอ่ะ เห็นไหมครับปรับตัวกับแมนยูอยู่ปีหนึ่งอ่ะ เพิ่งจะมาแบบ มาเป็นตัวหลักในช่วงท้ายๆของราฟ รังนิกแล้วก็ยุคของเอริกเทนฮากนี่ นะครับเพราะนั้นนูนเยสก็ราคาเท่ากัน นะครับหรืออาจจะผมไม่แน่ใจตัวเลขนะเน็ตๆแต่ก็ไล่ๆเลี่ยกันนั่นแหละแต่หลายคนก็เอาไปเปรียบเทียบกับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ซึ่ง ผมมองว่ามันเป็นความคิดที่สิ้นคิดอ่ะนะครับมันเป็นความคิดของคนดูบอลที่สิ้นคิดว่าทำไมเอาดาร์วินนูนเยสไปเปรียบเทียบกับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ คุณไปเปรียบเทียบเพราะคุณอยากจะเอาไปขิงคนอื่นเอาไป ดูถูกคนอื่น ผมกล้าพูดเอาไว้ตรงนี้ว่าถ้าเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์มาอยู่กับลิเวอร์พูล มันก็คงไม่ต่างจากดาร์วินนูนเยสแล้วถ้าดาร์วินนูนเยสไปอยู่กับแมนซีมันก็คงไม่ต่างจากเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ เพราะองค์ประกอบของแมนซีเขามีแต่นักเตะคุณภาพ กองกลางมีแต่พวก killer pass จ่ายบอลคมทั้งใกล้ทั้งไกล ทั้งชิ่ง 1-2 ทั้งทะลุขึ้นไปทำประตู คือคุณภาพมันเหนือกว่าลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นเมื่อองค์ประกอบของลิเวอร์พูลเป็นรองดาร์วินนูนเยสมาอยู่ในทีมที่องค์ประกอบเป็นรอง ก็คุณจะเอานูนเยสไปเปรียบเทียบกับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ยุติธรรมกับนูนเยสไง ก็นานาจิตตังส่วนผมก็ I don't care I don't care I don't care แหละแต่มึงโหลด <laughs> อ่ะก็ฝากไว้นะครับกับคลิปนี้ก็เอามาให้ดูว่าลิเวอร์พูลยังมีปัญหาอยู่ชัยชนะเราก็ดีใจนะครับก็เชียร์กันต่อไปเกมต่อไปในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูล วันอาทิตย์ไม่ได้แข่งกับเชลซีนะครับเลื่อนเนื่องจากงานการเตรียมการพระราชทานเพลิงศพนะครับสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธที่2แห่งราชอาณาจักรแห่งสหราชอาณาจักรนะครับ ก็กลับมาแข่งทีก็เป็น แชมเปี้ยนส์ลีกกับ เรนเจอร์มั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะเล่นที่แอนฟิลด์ นะครับคือเหมือนกับเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีก2นัดติดเลยเล่นที่แอนฟิลด์2นัดติดเลยก็ไม่ต้องเดินทางไกลแล้วก็อีกแมตช์หนึ่งก็รู้สึกจะเล่นที่แอนฟิลด์เจอกับ ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพ่ออุ้ม Football Life เดี๋ยวเจอกันที่นี่ที่เดียว ที่ คุยภาษา football กับทุกคนทุกทีมไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ขอแค่คุณ เปิดใจ จวดสวัสดีครับ